สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวครูก็จะพามาทำแบบฝึกหัดเนาะนะคะสำหรับเรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม ใครยังไม่มีชีตเล่มนี้นะคะ กรุณาไปปริ้นมาให้เรียบร้อย เพราะว่าครูจำได้ว่าครูแจกไปให้แล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับข้อที่1นะข้อที่1เนี่ยครูให้ทำเป็นกิจกรรมในห้องนะคะครูจะไม่เฉลยเนาะฉะนั้นให้ทำเป็นกิจกรรมในห้องเท่านั้น ครูถึงจะให้ผ่านนะคะ อย่างข้อที่ 1ผ่านไปแล้วนะคะ อย่างข้อที่2นะจะเป็นการผสมถั่วลันเตา แต่ว่าเราจะใช้เหมือนที่ครูเคยอธิบายไปเนาะนะคะ ว่ามันมีอยู่2แบบสำหรับ การ ทำโจทย์ของเมนเดลนะคะ ก็คือ เป็นแบบตารางพันเน็ตกับแบบโยงเส้นนะคะสำหรับตัวนี้ครูก็จะพามาทำว่าให้นักเรียนเลือกเอาเนาะว่านักเรียนชอบแบบไหน แบบโยงเส้นหรือว่าแบบตารางพันเน็ตเลือกได้เลยนะคะ โดยที่โจทย์กำหนดให้ถ้าผสมถั่วลันเตาจำไม่ได้ค่ะครูถั่วลันเตามี7ลักษณะนะคะ โจทย์บอกอยู่ ต้นพ่อที่มีรูปร่างกลมนะคะและมีจีโนไทป์เป็น B ใหญ่ B เล็ก กับถั่วลันเตาต้นแม่นะคะที่มีรูปร่างขรุขระแล้วมีจีโนไทป์เป็น B เล็ก B เล็กแสดงว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้แล้ว โจทย์กำหนดยีนค่ะยีนควบคุมอะไรควบคุม เมล็ดนะคะ ลักษณะของเมล็ด เนาะโดยเขาบอกว่าถ้ากลมเนี่ยเป็น B ใหญ่ B เล็กซึ่งเรารู้อยู่แล้ว B ใหญ่แสดงว่าต้องเป็นเมล็ดกลมแล้ว B เล็กเนี่ย B เล็ก B เล็กจะเป็นเมล็ดขรุขระ นะคะเราก็กำหนดไป โอเคนะซึ่งโจทย์บอกว่าผสมกันก็คือรุ่นพ่อแม่เป็น B ใหญ่ B เล็ก ผสมกับ B เล็ก B เล็กโจทย์บอกว่ามีโอกาสสร้างเซลล์สืบพันธุ์ได้กี่แบบ อ่ะเรารู้แหละอันนี้เป็นพ่อเนาะอันนี้เป็นแม่ ครูก็มาหา B ใหญ่ B เล็กมันมี2อันใช่ไหมเอาง่ายๆก็คือมี2อันแสดงว่าโอกาสเกิดแค่ B ใหญ่ตัวเดียวก็แค่1ส่วน2 1ก็คือเป็น B ใหญ่ส่วน2มาจากไหนก็คือจำนวนทั้งหมดของ B ใหญ่ B เล็ก โอเคไหมอ่ะมันก็จะเป็นเศษ1ส่วน2 B ใหญ่ แล้วก็เศษ1ส่วน2 B เล็ก นะคะแม่เหมือนกันไหมเหมือนกันค่ะสำหรับแม่ก็เหมือนกันเสร็จแล้วเราก็มาใส่ตารางนี่เพศผู้ใส่ตรงนี้กับตรงนี้ นะคะ B ใหญ่ เศษ1ส่วน2 B เล็กแม่ก็เอามาใส่ตรงนี้ค่ะ นะคะ เศษ1ส่วน2 B เล็ก เสร็จแล้วจับใส่กันเลยค่ะ <laughs> นะคะ เห็นไหมตัวที่ 1 กับตัวที่ 2 3 4 เนาะ ก็เอาช่องที่มันตัดกันใช่ไหมนะคะ สมมุตินี่ช่องนี้มันตัดกัน ถูกต้องไหมนะคะ ช่องนี้มันตัดกันนะคะ มันตัดกันเพื่อช่องนี้ใช่ไหมแล้วก็ตัวสุดท้าย หาก่อนหาสี หาสี บึ้งนะคะ แล้วก็ช่องนี้เป็นอันนี้ โอเคไหมคะโอเค ถ้ารู้แล้วว่ามันมายังไงนะคะ เราก็จะมาจับรวมกันเลยค่ะนะคะ อัตราส่วนเอามาบวกกันได้ไหม ไม่ได้ ต้องเอามาคูณกันนะคะ ก็เศษ1ส่วน2คูณเศษ1ส่วน2ก็เป็นเศษ1ส่วน4 b ใหญ่ b เล็ก ตัวที่ 2 เศษ1ส่วน2 b เล็ก1ส่วน2 1ส่วน4นะคะ อันที่ 3 1ส่วน4 b ใหญ่ b เล็ก แล้วก็1ส่วน4 b เล็ก b เล็ก ก็เลยถามว่าอ้าวอันนี้คือจีโนไทป์หรือฟีโนไทป์ในกรอบสีน้ำเงินนะคะ โจทย์ถามว่าโอกาสสร้างเซลล์สืบพันธุ์ได้กี่แบบนะคะ โอกาสสร้างเซลล์สืบพันธุ์ได้กี่แบบ เขาสามารถสร้างได้ ถ้าเป็นพ่อนะคะ พ่อสร้างได้ 2 แบบคือนะคะส่วนแม่สร้างได้ 2 แบบแต่ว่าเหมือนกัน ใครจะตอบ 1 ก็ได้ หรือใครจะตอบ 2 ก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องตอบให้ชัดเจนนะ ถ้าเป็น 2 แล้วคืออะไร ถ้าเป็น 1 แล้วคืออะไร โอเคไหมส่วนอันที่ 2 นะคะ ส่วนอันที่ 2 โจทย์ถามว่ารุ่นลูก รุ่นลูกก็คือ F1 มีจีโนไทป์และฟีโนไทป์กี่แบบอะไรบ้าง โอเคไหมนะคะ มีจีโนไทป์และฟีโนไทป์กี่แบบอะไรบ้าง เราก็จะพากันมาหานะคะว่าจีโนไทป์กี่แบบ จีโนไทป์คือสีแดงนะคะ เดี๋ยวครูจะพาเขียนสีเขียว ถ้าสีเขียวก็คือจะเป็นฟีโนไทป์ B ใหญ่ B เล็กเมล็ดอะไรเนาะจำไม่ได้ มาดูตรงนี้นะคะB ใหญ่ B เล็กเมล็ดกลมนะคะ B เล็ก B เล็กเมล็ดขรุขระเนาะนะคะ เราก็เขียนให้หมด สรุปเห็นหรือยังว่าได้จีโนไทป์กี่แบบ สรุปได้จีโนไทป์นะคะ 2 แบบ เอาแบบที่ต่างกันนะคะ คือ B ใหญ่ B เล็ก B เล็ก B เล็ก ในอัตราส่วน 2 ต่อ 2 และมีฟีโนไทป์2แบบเหมือนกันนะคะ ก็คือเป็น B ใหญ่ B เล็กเป็นอะไร เมล็ดกลมต่อเมล็ดครุขระนะคะ ก็จะเป็นอัตราส่วน 2 ต่อ 2 เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของ เวลาเราตอบคำถามนะลูกเห็นไหมมันครบถ้วนนะคะ โจทย์ถามอะไรตอบอันนั้นนะคะ เราอย่าไป คิดเองว่าทำแบบฝึกหัดทำแค่ในตารางพันเน็ตจบ โจทย์ถามอะไรยังไม่ได้ตอบเลยนะคะ เราควรจะตอบคำถามด้วยนะลูก ถ้าไม่ตอบคำถามเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่ถูกไงลูก เอาแค่นั้นแหละนะคะ ถ้าไม่ตอบคำถามก็ไม่ถูก เนาะนะคะอ่ะมาดูข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไปโจทย์ถามว่า ถ้านำถั่วลันเตากลีบดอกสีม่วงที่มีจีโนไทป์เป็น G ใหญ่ G เล็กมาผสมกันเองคำว่าผสมกันเองก็แสดงว่าเป็นแบบนี้ใช่ไหมนะคะ บางคนทำมาเลยค่ะ เขาบอกว่าการเข้าคู่กันของแอลลีลนี่การเข้าคู่กันของแอลลีลเป็นไปตามหลักความน่าจะเป็นยังไงก็คือ G ใหญ่มันมาคู่กับ G ใหญ่ยังไงใช่ไหมคะ มันเป็นความน่าจะเป็นก็คือ ใช้กฎการอะไร กฎการคูณ นะคะ ก็คือเพราะอะไรถึงใช้กฎการคูณเราอ้างมาจากตรงนี้เลย เนี่ย ทำไมเป็นเศษ1ส่วน4เพราะ เหตุการณ์ ก็คือพ่อกับแม่เป็นอิสระต่อกันเกิดขึ้นพร้อมกันได้ นะคะ ก็คือจึงนำเอา อัตราส่วน ของ แกมมีตหรือเซลล์สืบพันธุ์นะคะ เซลล์สืบพันธุ์ มาคูณกัน มาคูณกัน นะคะ โอเคนะ อันนี้ก็คือข้อที่ 2 และ 3 อาจจะนานนิดนึงนะคะ ข้อต่อไปนะคะ อันนี้ง่ายมากก็บอกแล้วว่าเป็นข้อสังเกต นะคะ ให้กำหนดยีนเลย อยากได้ยีนอะไร กำหนดให้ ยีน ควบคุม นะคะ โจทย์กำหนดอะไรข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 6 ใช้ยีนแบบเดียวกัน ถั่วลันเตาฝักสีเขียว นะคะ สีของฝักถั่วลันเตานะ โดยให้ A ใหญ่ครูชอบ A เพราะว่าอะไร มันดูง่ายนะคะ <laughs> A ใหญ่เป็นสีเขียว ที่เป็นโฮโมไซกัส กับฝักสีเขียวที่เป็นเฮเทโรไซกัส โฮโมคืออะไรฮึ โฮโมก็คือตัวอักษรเหมือนกันนะ เฮเทโรคือตัวอักษรต่างกันนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าสีเขียวกับสีเขียวคืออะไร ให้ไปดูหน้าที่ 3 ค่ะ ลักษณะ 7 ลักษณะที่เมนเดลศึกษา ถ้าสีของฝักอะไรจะเป็นลักษณะเด่น ซึ่งครูก็จำได้เนาะว่ามันคือสีเขียว อะไรเป็นลักษณะด้อยก็คือ A เล็กเป็นสีเหลืองนะคะ โอเคนะ สีของฝัก สีเขียวกับสีเหลือง ใช่ไหม เออ ถ้าจำไม่ได้ก็คือเปิดกลับไปเด้อสูนะคะ สามารถเปิดกลับไปดูได้ เราไม่ว่ากันนะคะ หน้าที่ 3 ประมาณหน้าที่ 3 นะคะ เปิดกลับไปเลยนะคะ ถ้าใครจำได้ก็ดีมาก ถ้าใครจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ครูว่าครูกำหนดโจทย์ผิดแน่ๆเลย มันฝักไม่ได้ ฝักสีนะคะ เนาะ อ้าว อ่ะ โอเค ถูกต้องแล้ว ถูกต้องแล้ว ครูขอโทษนะคะ อ่ะ มาดู คือตอนนี้ง่วงมากนะคะ ก็คืออัดเสียง อัดให้หนูนะคะ เพื่อที่หนูจะได้เรียนของครูได้เนาะ อ่ะ มาดูนะคะ ครูก็ใช้บรรทัดแรกเป็นรุ่น P นะคะ โจทย์กำหนดให้เป็นสีเขียวที่เป็นโฮโมไซกัสนะคะ ก็คือแสดงว่าต้องเป็น A ใหญ่ A ใหญ่ เพราะว่าเป็นฝักสีเขียวที่เป็นโฮโมไซกัส คูณ สีเขียวเหมือนกันแต่เป็นเฮเทโร แสดงว่า A ใหญ่กับ A เล็กมันอยู่ด้วยกันได้ 3 แบบเนาะ ก็คือ A ใหญ่ A ใหญ่ A ใหญ่ A เล็ก แล้วก็ A เล็ก A เล็ก พอดี พอดี สองอันเนี้ยมันเป็นโฮโม อันเนี้ยเป็นเฮเทโรอันเดียว โอเคนะ นะคะ ก็เป็น A ใหญ่ A เล็ก แล้วโอกาสในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์นะคะ บรรทัดน้อย <laughs> ใช้สอยอย่างประหยัดนะคะ สร้างเซลล์สืบพันธุ์ A ใหญ่ตัวที่ 1 ก็เป็นเศษ 1 ส่วน 2 A ใหญ่ ตัวที่ 2 เศษ 1 ส่วน 2 A ใหญ่ ตัวอันเราให้ฝั่งนี้เป็นพ่อ ฝั่งนี้เป็นแม่นะคะ A ใหญ่เศษ 1 ส่วน 2 อันนี้ล่ะ A เศษ 1 ส่วน 2 A เล็ก แล้ว F1 ล่ะลูกนะคะ ก็เอามาคูณกัน ครูโยงแค่ตัวแรกนะ ตัวนอกนั้นโยงเอง A ใหญ่ A เล็ก เป็นเศษ 1 ส่วน 4 เขียนฟีโนไทป์เลยนะคะ เขียนฟีโนไทป์เลยให้มันจบๆนะ โยงปุ๊บ เขียนปั๊บ จะได้ไม่ลืม อันนี้เป็นดอกกี่ ฝักสีอะไร ฝักสีเขียวนะคะ อ่ะ ตัวที่ 2 ตัวถัดไป A ใหญ่ A เล็ก เศษ 1 ส่วน 4 เป็นสี สีเขียวนะคะ ตัวถัดไปโยงปุ๊บ เขียนปั๊บนะคะ เศษ1ส่วน4สีเขียว เห็นไหมครูจะเขียนให้มันแบบอยู่ในขอบเขตขนาดเดียวกันนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือเป็น A ใหญ่ A เล็กเศษ1ส่วน4ก็เป็นสีเขียวนะคะ ตอบโจทย์ถามหาอะไร จีโนไทป์กับฟีโนไทป์ F1 มีจีโนไทป์ครูมันอยู่ตรงไหน มันคือ F1 เนี่ยแหละค่ะ เราไม่นิยมเขียนนะ กี่แบบ 2 แบบนะคะ 2 แบบคือ ครูโยงผิดหรือเปล่า A ใหญ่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  A เล็ก <laughs> ครูว่าแล้ว นี่ไง นี่ตรงนี้ เออ นะคะสองแบบคือ A ใหญ่ A ใหญ่กับ A ใหญ่ A เล็กในอัตราส่วน2ต่อ2นี่ไง ก็คืออันนี้อันหนึ่ง อันนี้อันหนึ่งนะคะ แล้วก็มีฟีโนไทป์สองแบบเหมือนกัน ก็คือ สีเขียวกับสีหรือสีเขียวมีฟีโนไทป์แบบเดียวนะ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 เลยเบลอแล้ว ก็คือสีเขียว100%นะคะ โอเค เป็นสีเขียว100%นะ อันนี้ไม่ใช่นะ อ่ะ เรากำหนดไปแค่อันเดียวนะคะ ในข้อที่ 4 แล้วเราก็ทำข้อที่ 5 เลย โจทย์บอกว่าให้ homozygous dominant ก็คือ A ใหญ่ A ใหญ่ ผสมกับ homozygous recessive โอ้ อันนี้ง่ายมากนะคะ หนูสังเกตนะ เซลล์สืบพันธุ์มันสร้างได้ 2 แบบก็จริงลูกนะคะ ตัว A ใหญ่เนี่ยครูยกตัวอย่างมาในข้อที่ 1 แล้วกัน เห็นไหม A ใหญ่อะมันสร้างได้ 2 แบบก็จริง แต่ว่ามันเหมือนกันเราก็รวบก็คือก็เป็น A ใหญ่ตัวเดียว 100%ไปเลย โอเคไหมนะคะ ก็ A ใหญ่ จริงๆจะเขียนเป็น 1 ข้างหน้าไว้แบบนี้ เราไม่นิยมเขียนกันนะเนาะนะคะ ก็เป็น A ใหญ่ A เล็กเช่นเดียวกัน หรือถ้าใครไม่ถนัดหนูก็เอาแบบนี้ก่อนนะคะ เศษ1ส่วน2 A ใหญ่ เศษ1ส่วน2 A ใหญ่ เศษ1ส่วน2 A เล็ก เศษ1ส่วน2 A เล็ก อ่ะ ครูเขียนขั้นให้ A ใหญ่ A ใหญ่ A เล็ก A เล็ก หนูจะใช้วิธีไหน เห็นไหม นะ แล้ว F1 เป็นอะไรนะคะ F1 ถ้าเป็นตัวแรกเห็นไหม A ใหญ่ A เล็ก เศษ1ส่วน4นะคะ ตัวที่ 2 A ใหญ่ A เล็ก เศษ1ส่วน4ตัวที่ 3 A ใหญ่ A เล็ก เศษ1ส่วน4ตัวที่ 4 A ใหญ่ A เล็ก เศษ1ส่วน4ซึ่งเราจะเห็นว่าฟีโนไทป์ของข้อนี้นะคะอ่ะเป็นสีเขียวหมดเลยทำไมเป็นสีเขียวคะ สีเขียวก็คือเด่นเนี่ย ครูให้ใช้ยีนของข้อที่ 4 มาตอบเลยนะคะเออแต่หนูลองดูนะ F1 อันนี้ง่ายไหม เห็นไหม มันคือ A ใหญ่ A เล็ก 100%ก็คือสีเขียวเหมือนกัน โอเคไหม จะตอบอันไหน อันไหนง่ายกว่ากันแบบที่ 1 หรือแบบที่ 2 แล้วแต่เลยนะคะ แต่เราอย่าลืมตอบ F1 มีจีโนไทป์นะคะ ที่ต่างกัน 1 แบบคือ A ใหญ่ A เล็ก และมีฟีโนไทป์นะคะ ต่างกัน 1 แบบคือสีเขียวจบนะคะ นี่คือต้องตอบให้เสร็จเนาะอ่ะ มา อันสุดท้ายโจทย์บอกว่าผสมภายในดอกเดียวกันก็คือ self fertilization ระหว่าง heterozygous นี่ไงเรารู้แหละ เป็นแบบไหน อันเนี้ยนะคะ สีเหลืองๆเนี่ย homo นะคะ homo อะไรก็ค่อยไปดู สีเขียวๆตัวเนี้ยนะคะ คือ hetero นะคะ ข้อนี้ง่ายนะคะ รุ่นพ่อแม่ให้ hetero ผสมกัน เขาจะได้เซลล์สืบพันธุ์เป็นอะไร ก็เป็นเศษ1ส่วน2 A ใหญ่ เศษ1ส่วน2 A เล็กนะคะ แล้วหลังจากนั้น F1 ค่ะ แล้วเราก็เขียนฟีโนไทป์ไว้รอเลย ฟีโนไทป์จะได้เขียนครั้งเดียวให้เสร็จ ตัวที่ 1 A ใหญ่ A ใหญ่ เศษ1ส่วน4ตัวที่ 2 A ใหญ่ A เล็ก เศษ1ส่วน4 A ใหญ่ A เล็ก เศษ1ส่วน4ตัวสุดท้าย A เล็ก A เล็ก เศษ1ส่วน4ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสีเขียวตัวที่ 2 จะเป็นสีเขียวซึ่งถ้าหนูสังเกตนะคะ หนูจะเห็นว่าสีอ่ะแล้วอันนี้ก่อนอันสุดท้าย อันนี้เป็นสีเหลืองหนูจะสังเกตเห็นว่าA ใหญ่ A ใหญ่ A ใหญ่ A เล็กอ่ะมันเป็นสีเขียวถูกต้องไหม ถ้าเป็นไปตามกฎเมนเดล เราก็ครูขอขยายความเนาะ เขียน A ใหญ่อะไรก็ได้ ก็จะเป็นสีเขียว โอเคไหมนะคะ ฉะนั้นข้อนี้เลยตอบ F1 มีจีโนไทป์3แบบคือ A ใหญ่ A ใหญ่ A ใหญ่ A เล็ก A เล็ก A เล็ก ในอัตราส่วน 1 นี่ไง 1 ส่วน ต่อ 2 นี่ไง ต่อ 1 นะคะ ก็คือตรงนี้ ซึ่งจะมีฟีโนไทป์แค่ 2 แบบก็คือ นี่ไง A อะไรก็ได้ ก็คือเป็นสีเขียวกี่ส่วน สีเขียว 3 ส่วน เด่น 3 ส่วนนะคะ ด้อย 1 ส่วน สีเหลือง 1 ส่วน โอเค อันนี้ก็คือจะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ ข้อที่ในหน้าที่ข้อที่ 4 5 6 เนาะ เรามาดูข้อที่ 7 ค่ะ ครูให้นักเรียนเขียนใจความสำคัญของกฎการแยกแล้วก็การรวมกลุ่มให้ครูหน่อยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวครูจะมาสอนเรื่องการสร้างเซลล์สืบพันธุ์แล้วก็ปฏิสนธิของสิ่งมีชีวิตที่มีจีโนไทป์แบบนี้นะคะ ฝั่งนี้ครูให้เป็นพ่อ ฝั่งนี้ให้เป็นแม่นะคะ แล้วตรงสีดำๆพวกนี้นะคะ มันคือไมโอซิส ไมโอซิส แต่ครูไม่บอกนะว่าเป็นไมโอซิสอะไร ไมโอซิส ผิดผิดผิดแป๊บนึงแป๊บนึงปึ๊บปึ้งโอเคนะคะ อันนี้ก็คือไมโอซิส ไมโอซิสนะคะโจทย์กำหนดให้พ่ออะถ้าเกิดว่าเราเขียนข้างนอกใช่ไหมลูก พ่อมีเซลล์สืบพันธุ์เป็น A ใหญ่ A ใหญ่ก็คืออันนี้เนาะ แล้วก็ B ใหญ่ B เล็ก แสดงว่ามีกี่ยีน ยีน A กับยีน B นะคะ B เนี่ยถึงมันจะต่างกันเราก็ยังเรียกว่ายีน B อยู่นะคะ ยีน A กับยีน B นะคะ แสดงว่ามีอยู่ 2 ยีนหลังจากนั้นเขาบอกว่าขั้นตอนที่1อ่ะมันคืออะไร หนูก็ลองวาดภาพขึ้นมา นี่นะคะโอเคไหมวาดภาพขึ้นมา อันนี้ B อันนี้ขั้นตอนอะไรนะ มันเป็นอินเทอร์เฟซใช่ไหมนะคะ หลังจากนั้นเซลล์มันก็จะต้องเข้าคู่กันถูกต้องไหมลูก เข้าคู่เพื่อเขาพูดผิด จำลองตัวเองนะคะ แล้วก็เข้าคู่กัน ใช่ไหมนะคะ มันคือภาพนี้ค่ะ มันคือภาพนี้นะ แน่นะ เนี่ยคือภาพนี้นะคะ เออ อันนี้ก็คือ A ใหญ่ A ใหญ่ B แล้วก็เป็น B ใหญ่ ครูไม่มีสติสตังแล้วนะคะ อ่ะ B ใหญ่ B เล็ก โอเคนะ แล้วมันจะไปต่อกันยังไง นะคะ โฮโมโลกัสเข้าคู่กัน แล้วก็ต้องแยกกันใช่ไหมลูก นะคะ แสดงว่าอันนี้เป็นไมโอซิสอะไร ไมโอซิส 1 นะคะ โฮโมโลกัสแยกออกจากกัน แสดงว่าอันนี้ก็เป็นไมโอซิส 2 อัตโนมัตินะคะ เนาะ เอ๊ะ ไมโอซิส 1 อะไรมันแยกออกจากกันฮึ โฮโม ใช่ไหมคะ โฮโมไซกะ โฮโมโลกัสโครโมโซม แยกออกจากกัน นี่ไง นี่ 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 อันเนี้ยนะคะ เห็นไหมเนาะ ส่วนอันที่สองตัวเนี้ยนะคะ พอมันแยกออกจากกันเสร็จปุ๊บนะลูก มันพิเศษเนาะสำหรับตัวนี้นะคะ มันจะเกิดการเข้าคู่กัน มันต้องแยกออกจากกันเลยนะ โอเคไหม มันต้องแยกออกจากกันนะคะ ก็คือเอาเป็น A อันนี้เป็น A อ่ะ นะคะ มันเข้าคู่กันได้ยังไง นี่ เห็นไหม AB ต้องแยกกันให้มันเสร็จนะ อ่ะ แยกให้มันเสร็จก่อน ตึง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  ทำให้แอลลีล อันนี้เป็น A ใหญ่อย่างเดียว ฝั่งนี้ก็เป็น B ใหญ่ ฝั่งนี้ก็เป็น B เล็ก อ่ะ โอเคนะคะ เห็นไหม เป็น A ใหญ่ B ใหญ่ A ใหญ่ B เล็ก A ใหญ่ B ใหญ่ แล้วก็ A ใหญ่ B เล็ก โอเคไหมนะคะ แต่ครูทำไมมันมีแค่ มันมีตั้งสี่อัน แต่ว่าที่เขาให้มา มันมีสองอัน ก็บอกแล้วไงลูก A มันเหมือนกันใช่ไหม พอมันเหมือนกันปุ๊บเขาก็รวบไงคะ เห็นไหม ของเราก็มี A ใหญ่ B ใหญ่เหมือนกันมีสองอันนะคะ แล้วก็ A ใหญ่กับ B เล็กก็มีสองอันเนาะ ฉะนั้นข้อใดมันสัมพันธ์กับกฎการแยก ก็คือข้อที่เท่าไหร่คะ กฎข้อที่ 1 นะคะ ก็คือแอลลีลที่อยู่เป็นคู่กัน มันจะแยกออกจากกันนะคะ ซึ่งก็คือสัมพันธ์ว่าไมโอซิส 1 หรือแอนนาเฟส 1 เนี่ยแหละนะคะ มันสอดคล้องกับข้อนี้ กรุณาเขียนมาให้ครูด้วยนะคะ อีกอันนึงเขาบอกว่าแล้วกฎข้อที่ 2 มันสัมพันธ์กับตรงไหนนะคะ กฎการรวมกลุ่มอย่างอิสระก็คือสัมพันธ์กับตรงนี้ค่ะ ขั้นตอนนี้เลย นี่เห็นไหม A มาคู่กับ B เนี่ยนะคะ เป็นอิสระมากๆ อ้าว แล้วขั้นตอนที่ 3 ล่ะ ขั้นตอนที่ 3 คือการ fertilization เป็นการปฏิสนธินะคะ ก็คือเป็นการ featuring กันของเพศผู้และเพศเมียนั่นเองนะคะ fertilization โอเคเนาะเนี่ยเห็นไหม สังเกตได้อะไร เพราะว่าอันนี้มันคือ 2n แล้วนะ ถ้าเป็นเซลล์สืบพันธุ์จะมีแค่ n เดียวก็คือ 1 เซลล์จะมีอักษรแค่แบบเดียวอะเออที่เช่น A หรือ B A A ใหญ่หรือ A เล็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็คืออันที่ 1